กันอีกแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่เอาไว้หาโค้ด ไปใช้ใน ARK Ultimate Mobile นะครับ ก็สำหรับคนที่เติม God Mode ไปก็จะสามารถใช้โค้ด เอาไว้เสกของเสกสัตว์ต่างๆ ได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชัน 2 ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ARK กับ ARK ตัว Dodo เล็กนะครับ ก็จะมีโค้ดเหมือนกันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดใน Play Store ได้นะครับสำหรับ Android นะครับ iOS ก็น่าจะดาวน์โหลดใน iOS ได้นะครับ ก็พิมพ์ค้นหานะครับ ARK นะครับ เลื่อนมาข้างล่างก็จะมีนะครับโดโดเล็กตัวนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปกันว่าการหาโค้ดจะหาอยู่ตรงไหนนะครับ ก็กดเข้ามาแอปตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกนี้ก็กดเข้ามาเลยนะครับ ก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ ก็จะเป็นโค้ด อันแรกตัวนี้เลยนะครับ ก็โค้ด คำสั่งแอดมินต่างๆนะครับนี่นะครับ ก็ถ้าจะเอาไปใช้ก็ กดคัดลอกตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะคัดลอกแล้วก็เอาไปวางในตัวเกมตรง command ตรงที่เมนู God นะครับ ก็จะใช้งานได้นะครับ บางตัวก็จะแต่ละ map ก็จะใช้ได้แตกต่างกันนะครับ บางโค้ดก็ใช้ได้ map แรก map 1 map 2นะครับ ลองไป ทดลองใช้กันดูนะครับ ก็อันที่2นะครับ อันนี้ก็เป็นสีนะครับ อันที่3นี้ก็ จะมีเยอะหน่อยนะครับ กดมานะก็จะมีคำสั่งต่างๆนะครับนี่นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็พวกทรัพยากรพวกนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยากได้อันไหนนะครับ แล้วก็เลื่อนหาเลยนะครับนี่นะครับ พวกนี้ก็สามารถใช้โค้ดไปเสกในแอปเขาเรียกว่าในเกม Ultimate ได้นะครับ ARK Ultimate นะครับ นี่นะครับก็จะมีของต่างๆเยอะมากเลยนะครับ มีอุปกรณ์ฟาร์ม พวกชุดเกราะอะไรก็มีหมดเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นพวกทรัพยากรพวกของใช้ต่างๆนะครับ โค้ดนี้ก็สามารถไปใช้ได้หมดเลยนะครับนี่นะครับเยอะมากเลยนะครับ เรื่องไม่มีสิ้นสุดนะครับ ลองหาเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับคนที่มี God ใน ARK Ultimate Mobile นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าตัวนี้นะครับ ก็จะมีสัตว์นะครับ นี่นะครับก็สัตว์ พวกอัลฟาต่างๆนี่สามารถเอาไปเสกได้นะครับ แต่สัตว์นี่ก็จะเสกได้บาง map นะครับ map ที่มันรองรับกับ พวกอัลฟาพวกอะไรสัตว์ต่างๆนี่นะครับลองไปเสกดูนะครับ ว่าเสกได้ map ไหนนะครับ นี่นะครับก็จะมีสัตว์เยอะมากเลยนะครับ ก็จะมีแบบ สัตว์แปลกๆเยอะมากเลยนะครับพี่ก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็ลองเสกเอาไปเล่นกันดูได้นะครับ มันก็จะมีโค้ด เยอะเลยนะครับ อันนี้ก็แอปแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแอปโดโรเล็กนะครับ แอปโดโรเล็กก็มีเหมือนกันนะครับ โดโรเล็กนี่ก็กดมา3ขีดตรงมุมนะครับ ก็คำสั่งแอดมินนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีโค้ดเหมือนกันนะครับ โค้ดพวกนี้ก็จะเป็นโค้ดคำสั่งแอดมินนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ เยอะมีเยอะเหมือนกันนะครับโค้ดตรงนี้ ก็ สามารถเขาเรียกว่า นำโค้ดนี้ไปใช้ได้นะครับใน ARK Ultimate นะครับสำหรับคนที่มี God Mode ในโหมดออฟไลน์นะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานได้นะครับเอาละสำหรับคลิปนี้พี่ก็มาแนะนำสำหรับคนที่อยากได้โค้ดเอาไปใช้ในเกม ARK Ultimate Mobile นะครับสำหรับคนที่มี God Mode นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มาแนะนำแอปพลิเคชัน 2 ตัวแค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็ ใครสนใจที่ตัว mod ARK Ultimate ก็ทักแชทมาได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็